หลายจังหวัดภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันยังได้รับผลกระทบอย่างหนักจากคลื่นลมแรงนะครับบางแห่งเสียหายอย่างหนักเพราะว่าถูกคลื่นซัดเข้าฝั่งติดต่อกันนานกว่าห้าวันแล้วครับ คลื่นลมในทะเลยังคงซัดเข้าหาฝั่งในจังหวัดตรังอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้เรือประมงขนาดเล็กไม่กล้าออกจากฝั่งเนื่องจากความสูงของคลื่นอยู่ที่ สองถึงสี่ เมตร นายสาธร นราวิสุทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังลงนามหนังสือด่วนที่สุดเตือนประชาชนทุกอำเภอในพื้นที่เสี่ยงให้ระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบแปด เดือนนี้ ส่วนที่จังหวัดพังงาคนงานโรงแรมบริเวณชายหาดบางเนียงตำบลคึกคักอำเภอตะกั่วป่าต้องนำรถแบ็คโฮมาปรับพื้นที่เพื่อซ่อมแซมพนังกั้นคลื่นที่ถูกคลื่นซัดจนแตกร้าวหลังจากที่คลื่นลมในทะเลเริ่มเบาบางลงเพราะเกรงว่าถ้าหากปล่อยทิ้งไว้จะทำให้พนังทรุดตัวมากขึ้น ขณะที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเตรียมลงพื้นที่สำรวจความเสียหายตามหาดต่างๆเพื่อจัดสรรงบประมาณสำหรับซ่อมแซมจุดที่เสียหาย เช่นเดียวกับที่จังหวัดกระบี่นะครับคลื่นที่ซัดเข้าฝั่งนานกว่าห้าวันส่งผลให้ตะแกรงเหล็กกั้นคลื่นที่หาดนพรัตน์ธาราตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่ถูกคลื่นซัดเสียหายยาวกว่าสองกิโลเมตรศาลาที่พักเสียหายแปดหลังและต้นไม้ล้มจำนวนมาก เบื้องต้นนั้นคาดว่าต้องใช้งบประมาณทำการซ่อมแซมกว่าสิบห้าล้านบาท ส่วนในพื้นที่ภาคเหนือแม้ว่าฝนที่ตกหนักในระยะนี้จะยังไม่ทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมฉับพลันหรือน้ำป่าไหลหลากแต่หลายจังหวัดก็เร่งซ้อมแผนอพยพผู้ประสบภัยน้ำป่าและดินโคลนถล่มเพื่อเตรียมความพร้อมให้เจ้าหน้าที่และประชาชนในพื้นที่เสี่ยง ล่าสุดแม่น้ำและลำห้วยสาขาบางพื้นที่เริ่มมีระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและเปลี่ยนสีซึ่งเป็นสัญญาณว่ามีฝนตกหนักในพื้นที่ป่าเขาทำให้มิสเตอร์เตือนภัยและเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยต้องเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาก็ขอให้ประชาชนระวังสภาวะฝนตกหนักและลมแรงต่อไปอีกหนึ่งวันนะครับสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรช่วงนี้เรือเล็กยังควรงดออกจากฝั่งติดตามจากคุณธนวรรณ มิลินทสูตรครับ
สวัสดีค่ะ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ประเทศไทยตอนบนจะมีฝนลดลงนะคะ แต่ก็ยังคงมีฝนตกหนักทางด้านฝั่งตะวันตกของประเทศและที่ภาคตะวันออก ส่วนทะเลอันดามันนั้นยังคงมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรนะคะ และในวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาก็ยังคงขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากสภาวะฝนตกหนักและลมแรงต่อไป จนถึงช่วงเที่ยงประมาณวันเที่ยงวันพรุ่งนี้นะคะเนื่องจากว่าประเทศไทยนั้นยังมีฝนตกหนักและมีคลื่นลมแรงโดยในบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนยังคงมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรขอให้ชาวเรือเพิ่มความระมัดระวังและเรือเล็กยังควรงดออกจากฝั่งนะคะแม้ว่าในวันนี้ค่ะร่องมรสุมได้ขยับเคลื่อนห่างขึ้นไปพาดอยู่ที่บริเวณประเทศเมียนมานะคะประเทศไทยตอนบนและก็ที่ประเทศลาวแล้วแต่ก็ยังคงมีกระแสลมแรงของลมมรสุมทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนค่ะทำให้สภาพอากาศระหว่างวันนี้ถึงเที่ยงวันพรุ่งนี้นะคะทั่วทุกภาคนั้นจะยังคงมีฝนตกหนักโดยบริเวณที่มีฝนมากที่สุดนั้นยังคงอยู่ที่บริเวณกรุงเทพและปริมณฑลมีฝนร้อยละแปดสิบของพื้นที่ค่ะรองลงมาก็คือที่บริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งอันดามันช่วงนี้มีฝนร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ส่วนที่บริเวณภาคเหนือนะคะภาคอีสานภาคกลางและภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยระยะนี้มีฝนร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะอุณหภูมิสูงสุดในช่วงนี้นะคะสามสิบห้าองศาเซลเซียสอยู่ที่บริเวณจังหวัดขอนแก่นนะคะโดยภาคเหนือในช่วงนี้จะมีเมฆมากกับมีฝนตกหนักที่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงรายพะเยาน่านลำปางลำพูนเชียงใหม่ตากและก็กำแพงเพชรด้วยค่ะอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสส่วนที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือระยะนี้มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนตกหนักในบริเวณจังหวัดหนองคายอุดรธานีบึงกาฬสกลนครนครพนมอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะส่วนที่ภาคกลางระยะนี้มีเมฆมากกับมีฝนตกหนักนะคะในพื้นที่บริเวณจังหวัดสระบุรีอุทัยธานีกาญจนบุรีราชบุรีและสุพรรณบุรีอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะสำหรับกรุงเทพและปริมณฑลระยะนี้ก็ยังมีโอกาสเกิดฝนร้อยละแปดสิบของพื้นที่อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบหกถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะส่วนที่ภาคตะวันออกระยะนี้มีเมฆมากกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะในบริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราดอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสระยะนี้ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรค่ะ ปิดท้ายกันที่ภาคใต้ด้านฝั่งอ่าวไทยช่วงนี้มีเมฆมากกับมีฝนนะคะบริเวณตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะบริเวณตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนี้ขึ้นไปนะคะจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรห่างฝั่งออกไปนั้นมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรและตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมานะคะทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ สำหรับทางด้านฝั่งอันดามันนี้นะคะระยะนี้มีฝนตกหนักถึงหนักมากในบริเวณจังหวัดระนองและก็พังงานะคะอุณหภูมิเฉลี่ยนั้นอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสบริเวณตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นไปนะคะจะมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตรและตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปนั้นจะมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ สอง เมตรค่ะ ในช่วงวันเสาร์นี้ใครที่เผลอทำงานจนลืมดูเวลาอาจจะรู้สึกว่าทำงานเหนื่อยกว่าปกตินะคะเพราะว่าวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ดวงอาทิตย์จะขยันทำงานยาวนานถึง สิบสาม ชั่วโมงค่ะ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้จะตรงกับวันครีสมายันหรือว่าวันที่มีช่วงเวลากลางวันยาวที่สุดในรอบปีนะคะโดยดวงอาทิตย์นั้นจะขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงไปทางเหนือมากที่สุดและตกทางทิศตะวันตกเฉียงไปทางเหนือมากที่สุดจึงทำให้เป็นวันที่กลางวันนั้นยาวที่สุดในรอบปีของประเทศทางซีกโลกเหนือสำหรับประเทศไทยนะคะในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ดวงอาทิตย์จะขึ้นจากขอบฟ้าทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือเวลาประมาณตีห้าห้าสิบเอ็ดนาทีและตกลับขอบฟ้าทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีโดยดวงอาทิตย์นั้นจะปรากฏอยู่บนท้องฟ้าเป็นเวลารวมเกือบ สิบสาม ชั่วโมงค่ะ ก็ถือว่าเป็นวันที่พระอาทิตย์นั้นยอมทำงานล่วงเวลายาวนานที่สุดในรอบปีนะคะและทำให้แบบฟรีๆโดยที่ไม่คิดจะเรียกร้องค่าโอทีจากใครด้วยค่ะกลับมาติดตามรายงานสภาพอากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ